สวัสดีครับ ผมบาวอันนะครับผมวันนี้ก็มากับบาวคิวก็ครับวันนี้พามาใส่บ่วงนะครับนี่ใส่บ่วงนะครับ ผมมีใส่บ่วงบาวคิวใส่กับนะครับวันนี้
ใส่กลับครับผม
เฮียสูตรเก่านะครับ
วันนี้ มาดวลกันอีกแล้วครับผม
มาดวลกันครับผมวันนี้ผมใส่บ่วงนะครับวันนี้บาวคิวใส่กับมาเบิ่งครับผู้ใดสิมานะครับบาวคิวจะขอไปทางในพุ่นนะครับ ผมสิไปฟังตรงขามพุ่นไปครับผมไปลุยกันไป ไปครับประเดิมมองแรกเลยครับไม้ข้างทางนะครับ นี่ลงมาข้างทางเห็นทางนะครับก็เลย อ่าลองเบิ่งกันนะหาแต่คนท่านใดไปกินนะครับ <coughs> นี่บ่วงกับบัตรเห็นใหญ่ครั้งนะครับ ประมาณเท่านี้ นะครับ ห่างจากพื้นประมาณหนึ่งขอนิ้วนะครับ <coughs> เวลาผมใส่ผมจะห่างจากพื้นประมาณหนึ่งขอนิ้วนะครับ ประมาณหนึ่งขอนิ้ว ปึ๊บอันนี้ก็มีตุ๋ยคนใส่อยู่นะครับเป็นตุ๋ยโฟม นะครับเป็นตุ๋ยโฟม อันนี้ทางอยากเก่าๆนะครับทางอยากเก่าๆบ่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 ถือว่าใหม่ เนาะ ใส่ไว้นี่ละหลังนึงใส่ไว้หลังเดียวพอนะครับทางมันอยากเก่า ใส่ไว้ถ้าจะมีดุนซื้อนะครับไป แล้วอยากเขาเบิ้งทางในนะครับ ทางในหกกว่า แต่จะสิมีตัวโตก่อนนะครับ บ่วงเหียบ่ ไป นี่นะครับหมดนึง เอาสิใส่เบิ้งจัก สี่หาจุดนะครับตอนใส่ พอจังสิบ่โดน เสียงอย่างเตือนอยู่ข้างสระ มันห่อนหนูเลยออก ห่อนนะครับเดี๋ยวนี้ บ่บ่บ่ถือว่าหนาว เมียผมบอกเลยเดี๋ยวนี้ คือว่าหนาวก็หนาวเดี๋ยวนี้ผมผมบ่หนาว ผมห่อน ห่อนบักคักเลย ยังมันเสาหนาวอยู่นะครับไปครับต่อไป มาครับหมอกหนึ่งนี่ อันนี้เป็นทางลอยลงมานะครับ แต่ง หนูทางนี้ก็สิเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะครับคนใส่หลายนะครับใส่หลาย สั้นต่อก็หลาย นะครับ <coughs> แต่ครั้งแรกนี่ผมว่าจะออกมาสั้นตอกอยู่ นะครับ มาหาใส่บ่วงพ่อต้องเห็นทางเห็นหมายอยู่ ซึ่งเป็นตะคือหม่องหลายหม่องอยู่นะครับ ที่ห้อยเก่าเพิ่นเพิ่นใส่ บ่วงไว้นะครับแต่ว่าบ่ถือ เพิ่นสิมาสั่นตอกเบิ่ง คนใส่หลายนะครับบ่วงรอนี่ เบิ่งนะนี่มีตุ๋ยมีหมาอยู่ แต่บ่รู้เพิ่นได้ไปไป ห้อยขวงห้อยแหลมอยู่ ใส่บ่วงนะครับใส่ใหญ่ใส่น้อยปนกันไปนะครับ บ่แม่นก็เฮ็ดบ่วงน้อยอย่างเดียวหรือว่าบ่วงใหญ่อย่างเดียวนะครับ ใส่ปนกัน นะครับมีใหญ่มีน้อยปนกันไปเพราะว่าเราบ่ฮู้ว่าแต่ละหม่อง หนูน้อยหรือหนูใหญ่นะครับ มันต้องใส่ซุ่มปนกันไปเรื่อยๆนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งตอนใส่เซ็ตนะครับผมเดี๋ยวมันสิโดนโพดเนาะ ครับวันนี้ก็มายามบ่วงนะครับบางช่วงจะไปยามกลับนะครับเดี๋ยวเราเบิ่งกันว่าชีวิตรุ่นบ่นะครับ เพื่อนบ่ได้มานะครับไปครับผม โอ้บุหล่ะเผาไฟบุหล่ะใครต้มบนบ่เผาหนีผมก่อนนะไฟไม่ได้บ่วงผมนี่ ไปครับเดี๋ยวมันสิยางไกลเยอะเดี๋ยวไปพาไปพูดเลย เอายามมาแล้วครับนี่ หกหลังนะครับมันมีอาการโอ้ต้องหนูหน่อยครับนี่ ดินนี่หนูหน่อยเห็นไหม โอ้มันนี่ถือหนูหน่อยนะครับเห็นไหมนี่ โอ้ยตัวถอยขีตาตรงนู้น ไปครับเดี๋ยวจัดการกันนะครับ ไป มาครับอย่าไม่เลยเดี๋ยวผมไล่ตั้งผมบ่ถือนะครับนี่อย่ามายี่สิบหลัง บ่ถือนะครับวันนี้มีอาการ โอ้มันนี่หนูหน่อยแล้วครับพวกนี้ มา ไปครับ เก็บ ครับอันนี้ก็มายามหมองที่สองนะครับ หมองที่สามอยู่ไซเมื่อกี้หลังอันนี้หมองที่สองหมองนี่หนูใหญ่หลายนะครับ หนูใหญ่หลายบึบึงส่งหมองแรกกับมะมันนะครับ มาปานไหนง่วงๆจังหน่อยนะครับ หนูใหญ่บ่มีเลยนะครับเดี๋ยวเบิ่งหมองนี้กันไปครับมึง เดี๋ยวขอหยาดยาเขาในก่อนเพราะผมใส่ทางในพุ่นเนาะ มาครับยาเข้ามาแล้วนี่ปะผมใส่ไว้ เอามันดูน้ำกันหมานบ่ ทางสีบ่บ่ค่อยไหม้นะครับทางสีเป็นเก่าๆเนี่ยหนูใหญ่มันสีแดงทางสีอ่ะหลังแรกผ่านไป บ่มี หลังที่สองผมใส่ใส่หน่อย ให้สองไปโอ้หลังที่สองก็บ่มี มีเหตุการณ์หยังนะครับ ไป หลังที่สามก็บ่มีนะครับเงียบ ฮะ ตัวที่สองครับซื้อเพื่อหลัง บ่หมาน มาต่ำเลยต้องมองนี่หนูหลายนะครับหนูหลายถ้าบ่ออกจิบุนี่ มันตื่นยังบุครับ หนูหลายเด้ ไปครับ ต่อไป ผลสุดท้ายนะครับอีกสี่หลัง